Hello everybody. Today I will tell you about the GAT PAT, okay? The vocabulary of GAT PAT again. Today we will start with R, okay? Number one, rapid. Rapid is a noun แปลว่าส่วนของแม่น้ำที่ไหล อันนี้คือ rapid ที่เติม s นะ You know ไหมมันเป็นคำนามนะ เออ rapid ที่เติม s เป็นนาม แปลว่าส่วนหนึ่งของแม่น้ำที่ไหล But rapid is adjective. ตัวที่เป็น adjective จะแปลว่ารวดเร็วฉับไว พวกนี้จะเป็นรากศัพท์มาจากละตินนะคะ ต่อไป readiness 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 ก็คือเป็นคำนามนั่นแหละ เพราะมันลงท้ายด้วย ness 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 นะ แปลว่าความพร้อมเป็นคำนาม ลาตินก็มาจากไอตัวรากศัพท์ก็จะมาจาก Old English นั่นเอง Realm แปลว่าขอบเขต ซึ่งเป็นคำนามเหมือนกันนะคะ อันนี้รากศัพท์มาจาก Old French ต่อไป reasonable reasonable เป็น adjective อะไรที่ลงท้ายด้วย able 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 นะคะ จะเป็น adjective ทั้งหมดมีเหตุผลหรือแปลว่าพอสมควรนะคะ อันนี้รากศัพท์มาจาก Old French นะคะ ถัดไปนะคะ reflect reflect นี่จะออกคำศัพท์ออกบ่อยมากใน GAT นะคะ ตัวนี้เป็น verb นะคะ แปลว่าสะท้อนกลับหรือการคิดไตร่ตรองก็ได้ ให้ระวังในคำศัพท์คำว่าไตร่ตรองให้ดี เพราะปกติอะเวลาเขาออกเขาจะออกสะท้อนกลับใช่ไหม แต่ไอ้ GAT เนี่ยมันจะชอบออกแบบคำศัพท์ที่แบบว่าเรานึกไม่ถึงอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยมันแปลว่าไตร่ตรองก็ได้ Reliable reliable เป็น adjective นะคะ แปลว่าที่เชื่อถือได้จริงใจนั่นเอง รากศัพท์มาจาก Old French นะคะ Remote remote ก็คือ remote นะ remote control ใช่ปะก็คือเครื่องควบคุมระยะไกลใช่ไหมเพราะฉะนั้นคำว่า remote อย่างเดียวแปลว่าอะไร แปลว่าห่างไกลทำหน้าที่เป็น adjective เช่นกันนะคะ ตัวนี้รากศัพท์มาจากลาตินนะคะ ต่อไป result in เป็น phrasal verb นะคะ ตัวนี้จะส่งผลให้เกิด ส่งผลให้เกิดนะคะ รากศัพท์มาจากลาตินเหมือนกันนะ Rigid ตัวนี้เป็น adjective นะคะ Rigid แปลว่าเข้มงวดไม่ผ่อนปรนเลยนะคะ นี่ก็คือลักษณะของ adjective คำนามคำความหมายนะคะ verb หรือ phrasal verb นะคะ ที่เป็นตัว R ขึ้นต้นนะ วันนี้หอมปากหอมคอกับการใช้ตัว R นะคะ vocabulary ใน GAT PAT นะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องจำทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตนะ เราจำเฉพาะในสิ่งที่เราจะต้องนำไปใช้อย่างเดียวก็พอนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ See you again next day or tomorrow, okay? Goodbye, see you again.